สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผู้รับชมช่อง Action Major นะฮะ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลทุ่งฮั้ว อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปางนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มาดูสถานที่ที่มีชื่อว่า พระธาตุดอยผาดินนะครับ ซึ่งลักษณะก็จะเป็นดินนะครับ แท่งสูงๆ ยาวประมาณ 40 เมตรนะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายต้นไม้แหละเนาะ คล้ายต้นไม้ คล้ายเจดีย์อะนะครับ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะพ่อแม่พี่น้องนะ ผมมาตาม GPS นะครับ GPS หักหลังละ มันเอาผมไปไว้ตางปู๊นนะครับ ที่จริงทางเข้าอยู่ห่างกันประมาณบ่ถึง 100 เมตรละครับ อยู่ตรงสะพานเนี่ยแหละ ตามที่ผมถ่ายคลิปมาเนี่ยแหละ สถานที่แห่งนี้ผมไปเปิดเจอใน YouTube ช่องหนึ่งนะครับ ผมจำบ่ได้ละ เปิ้นว่าอยู่ตรงหน้านี่เองนี่พ่อแม่พี่น้องนะ เป็นหน้าผาครับ เนี่ยแหละ เป็นหน้าผาแล้วก็จะเป็นแท่งดินเนี่ยแหละครับ
เออ แม่นละ
เปิ้นเตรียมพัฒนาหื้อเป๋นแหล่งท่องเที่ยวเนาะ ต๋ามข้อมูลเมื่อปี๋ 2561 แล้วนะครับ ผ่านมา 6 ปี๋ละ ปี๋นี้ปี๋ 2567 ละ สงสัยถ้าจะบ่มีคนมาเที่ยวแล้วกะ ก็เลย <laughs> ปล่อยรกร้างหน่อยหนูเนาะ เออนะ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมพาพ่อแม่พี่น้องมาดูเนาะ
โอ้ เป็นน้ำไหล
ก็คือใน Google Map เนี่ย สถานที่แห่งนี้ได้คะแนนถึง 5.0 เลยนะครับ พามาดูนะครับ ข้องใจมานานละเนาะ โอ้ ก็โน่นแล้วเนาะ ที่เป็นปลายนิ้วชี้น่ะ เป็นแท่งเนาะ แท่งดินเนาะ ตรงนี้ก็เป็นศาลาพระพุทธรูปแล้วครับ โอ้ ตรงเนี้ยละกะ ไอ้ผมก็ดั้นด้นมา เป็น 100 กิโลอะ จากอำเภอฝางมาพ่อแม่พี่น้อง พามาดูสถานที่ตรงนี้หน่อยหนึ่ง อ๋อ ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละครับ ตรงด้านหน้าเราเนี่ยแหละ อ่ะ เดี๋ยวไปใกล้ๆ อีกหน่อยหนึ่งเนาะ ไปใกล้ๆ อีกหน่อยหนึ่ง โอ้ โอ้ เนี่ยครับ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะ โอ้ เนี่ย มือสั่นนิดนึง เนี่ยแหละครับพ่อแม่พี่น้อง คล้ายๆกับ แกรนด์แคนยอนแล้วเนาะ ประมาณกาดเมืองผีนั่นแหละครับ มันเป็นดอยพ่อแม่พี่น้อง แล้วมันรกด้วยก็ หวาดเสียวงูนิดนึงเนาะ หวาดเสียวงูนิดนึงอยู่ครับ แต่จะให้ดูใกล้ๆเนาะ ตรงนี้แหละครับ ประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยแหละที่ผมขับรถจากอำเภอฝางมา 150 กว่าโลเพื่อมาดูแท่งดินนี่แหละครับ โอ้ พระเจ้า ก็มัน มีปักหมุดใน Google Map ด้วยอะนะครับ สถานที่แห่งนี้ได้คะแนน ถึง 5.0 เลยนะ คะแนนรีวิวอะ ถ้าใครอยากมาก็ ลองค้นหาใน Google Map ดูเนอะพ่อแม่พี่น้องเด้อ พิมพ์ว่า พระธาตุดอยผาดินเนี่ยแหละครับ พิมพ์ว่าพระธาตุดอยผาดินเนี่ยแหละ เส้นทางมันจะ หักหลังเรานิดนึงนะครับ คือมันเอาเข้าที่สวนยางชาวบ้านนะฮะ แล้วก็เดินต่อ มาที่ สะพานนี่แหละ ถ้าใครอยากมานะ แต่ผมคงคิดว่าคงไม่มีใครอยากมาพ่อแม่พี่น้อง มันไม่ได้มีอะไรเลย โอเค นะครับ ก็จบคลิปแล้วเนาะ ไม่ได้มีอะไรอะ นะครับ เดินกลับที่เดิม กลับบ้านดีกว่า <laughs> โอ้ พระเจ้าช่วย ไม่ได้มีอะไรเลยสาวน้อย <sighs> ไป